สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Podcast เสียงจากโลกคริปโต กับผม Tony ที่จะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์ใหญ่ ระดับโลกที่อาจพลิกสมดุลทางเศรษฐกิจ และกระทบต่อตลาดการเงินทั่วโลกอีกครั้ง หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาขู่ขึ้นภาษีสินค้าจีนรอบใหม่ จีนไม่ได้นิ่งเฉย ล่าสุดมีการสวนกลับทันที ด้วยมาตรการตอบโต้หลายด้าน ทั้งทางเศรษฐกิจ การค้า และเทคโนโลยีระดับโลก สื่อหลักรายงานว่ารัฐบาลจีน ประกาศพิจารณาขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐ รวมถึงจำกัดการส่งออกวัตถุดิบหายาก Rare Earth Elements ที่ถือเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี และแบตเตอรี่ในสหรัฐ ไม่เพียงเท่านั้น จีนยังส่งสัญญาณจับมือกับกลุ่ม BRICS และรัสเซีย เพื่อเร่งการใช้เงินสกุลหยวน CNY ในการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างชัดเจน สถานการณ์ครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดของจีนในรอบปี 2025 และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเศรษฐกิจรอบใหม่ ที่ลุกลามไปถึงตลาดการเงินทั่วโลก ขณะเดียวกันตลาดคริปโตและทองคำกลับแสดงอาการผันผวน นักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยง และหันไปถือทองคำและ stablecoin มากขึ้น Bitcoin และ Ethereum ร่วงกว่า 3-5%ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังข่าวถูกเผยแพร่ คำถามคือ จีนกำลังวางหมากอะไรอยู่ และตลาดคริปโตจะปรับตัวอย่างไรในสงครามเศรษฐกิจครั้งนี้ ในตอนนี้ ผม Tony จะพาทุกท่านเจาะลึกทุกมุม ตั้งแต่เบื้องหลังการตัดสินใจของจีน ไปจนถึงแรงสั่นสะเทือนในตลาดคริปโตทั่วโลก
หลังจากที่สหรัฐ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขู่ขึ้นภาษีสินค้าจีนในรอบใหม่ เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ จีนไม่ปล่อยให้สถานการณ์ผ่านไปง่ายๆ เพียง 24 ชั่วโมงหลังคำประกาศของทรัมป์รัฐบาลจีนได้ออกมาตอบโต้ทันที ด้วยชุดมาตรการที่ทั่วโลกจับตามองว่าเป็นการสวนกลับครั้งใหญ่ รายงานจากบลูมเบิร์กระบุว่า จีนเตรียมเรียกประชุมคณะกรรมการเศรษฐกิจแห่งชาติ เพื่อปรับมาตรการควบคุมการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูง โดยเฉพาะแร่โลหะหายาก หรือ Rare Earth Elements ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมอเมริกา ตั้งแต่ชิปคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า หรือ EV แบตเตอรี่ แหล่งข่าวจาก South China Morning Post รายงานเพิ่มเติมว่า กระทรวงพาณิชย์ของจีนกำลังพิจารณาขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐกว่า 2,000 รายการ รวมถึงสินค้าเกษตร อุปกรณ์เทคโนโลยี และผลิตภัณฑ์จากบริษัทใหญ่ของอเมริกา อย่าง Apple Tesla และ Intel ซึ่งเป็นสัญญาณชัดว่า จีนพร้อมจะใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือในการต่อรองเชิงการเมือง นักวิเคราะห์จาก UBS และโนมูระชี้ว่า มาตรการตอบโต้ของจีนในรอบนี้ไม่ได้เป็นเพียงการป้องกันตัว แต่เป็นการโต้กลับเชิงรุก เพื่อสั่นคลอนอิทธิพลของสหรัฐในระบบเศรษฐกิจโลก จีนมีแผนเร่งกระจายความเสี่ยงทางการค้ากับประเทศกลุ่ม BRICS Plus และผลักดันการใช้เงินหยวน หรือ CNY ในการซื้อขายน้ำมัน ทองคำและคริปโต Stablecoin แทนการใช้เงินดอลลาร์ สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาเดียวกัน ธนาคารกลางของจีน หรือ PBOC ได้ประกาศโครงการทดลองระยะที่ 3 ของหยวนดิจิทัล หรือ eCNY สำหรับการชำระเงินระหว่างประเทศ โดยร่วมมือกับธนาคารกลางของรัสเซียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ นี่จึงไม่ใช่เพียงการตอบโต้ทางการค้าเท่านั้น แต่เป็นการประกาศศักดาของจีน ในฐานะผู้ท้าทายมหาอำนาจทางการเงินของโลก นักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นกล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม 2025 อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนของระบบเศรษฐกิจโลก คล้ายกับช่วงปี 1971 ที่สหรัฐถอนตัวจากมาตรฐานทองคำ ในด้านตลาดการเงิน หลังการประกาศของจีน ดัชนีหุ้นเอเชีย หรือเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตพุ่งขึ้นกว่า 2.1%ในขณะที่ค่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้น แตะระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือน แต่ในทางกลับกัน ดัชนีดาวโจนส์และ NASDAQ ของสหรัฐร่วงทันที เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่ามาตรการตอบโต้ของจีน จะทำให้ต้นทุนการนำเข้าสินค้าเทคโนโลยีในอเมริกาเพิ่มสูงขึ้น ในมุมของตลาดคริปโต การประกาศของจีนมีผลกระทบโดยตรงกับ Bitcoin และ Altcoin ชั้นนำ ภายใน 6 ชั่วโมงหลังข่าวออกมา ราคาของ Bitcoin ร่วงลงกว่า 4%จากแรงเทขายของนักลงทุนในสหรัฐ แต่เหรียญ Stablecoin อย่าง USDT และ USDC กลับมีปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้นกว่า 20%สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนหนีความผันผวน และหันมาถือสินทรัพย์ที่มีเสถียรภาพมากขึ้นในช่วงความตึงเครียด รายงานจากสยาม Blockchain 10 ตุลาคม 2025 ระบุว่า กระแสสงครามภาษีรอบใหม่นี้กำลังเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เม็ดเงินไหลออกจากตลาดหุ้น และบางส่วนถูกย้ายเข้าสู่ตลาดทองคำและคริปโตสาย Defensive อย่าง XRP BNB และ TON
เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่จีนประกาศมาตรการสวนกลับ ทำเนียบขาวภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เรียกประชุมฉุกเฉินทันที โดยมีรัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีพาณิชย์ และผู้บริหารจากบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐ เช่น Intel Nvidia และ Tesla เข้าร่วม บรรยากาศในที่ประชุมเต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การสงครามการค้าอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นสงครามเทคโนโลยีระดับโลก การตอบโต้ครั้งใหม่ของทรัมป์ รายงานจาก CNBC 10 ตุลาคม 2525 ระบุว่า ทรัมป์สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐ เตรียมพิจารณาขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน อีกกว่า 3 แสนล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมสำคัญ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ไฟฟ้า และอุปกรณ์พลังงานสะอาด พร้อมกันนั้น ทรัมป์ยังเตรียมออกคำสั่งจำกัดการลงทุนของสหรัฐ ในบริษัทเทคจีน โดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI Quantum Computing และ Semiconductor เขากล่าวระหว่างการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวว่า เราจะไม่ยอมให้จีนใช้เทคโนโลยีของอเมริกา เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจอีกต่อไป ตลาดเงินตลาดทุน ผันผวนหนัก หลังคำแถลงของทรัมป์ ดัชนีหุ้นสหรัฐ ร่วงระนาว ดาวโจนส์ ดิ่งลงกว่า 520 จุด ขณะที่ NASDAQ ซึ่งมีหุ้นเทคโนโลยีเป็นหลัก ร่วงกว่า 2.4%ภายในวันเดียว ค่าเงินหยวนของจีน แข็งค่าขึ้นทันที แตะระดับ 7.08 ต่อดอลลาร์ ในขณะที่ดอลลาร์สหรัฐกลับอ่อนลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเยนและฟรังก์สวิส ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า นักลงทุนทั่วโลกกำลังมองหาสินทรัพย์ปลอดภัย ในฝั่งของทองคำราคากลับดีดตัวขึ้นกว่า 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ กลับไปยืนเหนือระดับ 4,000 ดอลลาร์อีกครั้ง หลังหลุดระดับนั้นเพียงวันก่อนหน้า ตลาดคริปโตเริ่มปั่นป่วน สยาม Blockchain รายงานว่า ข่าวการตอบโต้ของทรัมป์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดคริปโต โดยเฉพาะในช่วงค่ำของวันที่ 10 ตุลาคม 2525 ตามเวลาในเอเชีย Bitcoin ร่วงลงจาก 66,800 ดอลลาร์ เหลือเพียง 63,200 ดอลลาร์ ภายใน 6 ชั่วโมง Ethereum ลดลงกว่า 4.8%ในขณะที่เหรียญ Stablecoin อย่าง USDT และ USDC มียอดเข้าซื้อขายเพิ่มขึ้นกว่า 30%เพราะนักลงทุนพยายามหนีความปั่นป่วนของตลาด อย่างไรก็ตาม เหรียญที่กลับสวนกระแสคือ XRP และ BNB ซึ่งดีดตัวขึ้นเล็กน้อยจากแรงเก็งกำไรว่า อาจได้รับประโยชน์จากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐจีน ที่ทำให้ตลาดต้องการเครือข่ายการชำระเงินทางเลือก สหรัฐเตรียมใช้พันธมิตรการค้าเป็นแนวร่วมบลูมเบิร์กรายงานว่า รัฐบาลสหรัฐ เตรียมเจรจากับพันธมิตรสำคัญในเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอินเดีย เพื่อร่วมกันจำกัดอิทธิพลของจีน ในตลาดเทคโนโลยีและพลังงานสะอาด ในระยะยาว นี่อาจส่งผลให้เกิดการแบ่งขั้วทางเศรษฐกิจโลกที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สหรัฐและพันธมิตรในฝั่งตะวันตก กับจีนและประเทศในกลุ่ม BRICS Plus ที่กำลังเร่งขยายอิทธิพลทางการเงินของตนเอง วิเคราะห์เชิงลึก นักวิเคราะห์จาก JP Morgan และ Morgan Stanley ให้ความเห็นตรงกันว่า หากสถานการณ์ยังยืดเยื้อ เศรษฐกิจโลกจะเผชิญกับความผันผวนรอบใหม่ ที่อาจส่งผลให้การเติบโตของ GDP โลกในปี 2026 ชะลอลงมากกว่า 0.8%และสำหรับตลาดคริปโต นี่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้นักลงทุนหันมามองสินทรัพย์ดิจิทัลบางประเภท เช่น Bitcoin XRP และ Stablecoin เป็นตัวกันความเสี่ยง แทนที่จะเป็นเพียงเครื่องมือเก็งกำไรเหมือนในอดีต
หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีสินค้าจีนรอบใหม่ รัฐบาลปักกิ่งก็ไม่รอช้า ตอบโต้กลับทันทีด้วยมาตรการหลายด้าน ทั้งทางเศรษฐกิจ การเงิน และเทคโนโลยี ซึ่งสะท้อนว่า จีนไม่ได้เพียงตั้งรับอีกต่อไป แต่พร้อมเปิดเกมรุกในทุกสมรภูมิ จีนตอบโต้ด้วยการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ South China Morning Post 11 ตุลาคม 2025 รายงานว่า กระทรวงการคลังของจีนประกาศอย่างเป็นทางการว่า จะเร่งลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลงกว่า 12%ภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งถือเป็นการถอนการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 15 ปี พร้อมกันนั้น จีนยังประกาศขยายการค้าระหว่างประเทศ โดยใช้สกุลเงินท้องถิ่น เช่นหยวน รูเบิล และรูปี แทนการใช้ดอลลาร์ร่วมกับพันธมิตรในกลุ่ม BRICS Plus ซึ่งรวมถึงรัสเซีย อินเดีย บราซิล และแอฟริกาใต้ นักวิเคราะห์จาก Bloomberg Intelligence ระบุว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามค่าเงินครั้งใหม่ ที่อาจกระทบต่ออำนาจของดอลลาร์ในระบบการเงินโลก และผลักดันให้คริปโต รวมถึงทองคำกลับมาเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้ง การสนับสนุนหยวนดิจิทัลดิจิทัลหยวน แบบเต็มรูปแบบ อีกหนึ่งการเคลื่อนไหวสำคัญ คือธนาคารกลางจีน หรือ PBOC ได้ออกประกาศผลักดันการใช้งานหยวนดิจิทัล หรือ eCNY ในธุรกรรมระหว่างประเทศ จีนเริ่มทดสอบระบบการชำระเงินผ่าน Cross Border Digital Payment Network ร่วมกับประเทศในเอเชียตะวันออกกลางและแอฟริกา โดยใช้เทคโนโลยี Blockchain ที่พัฒนาเองในประเทศ นี่คือความพยายามของจีนที่จะสร้างระบบการเงินคู่ขนานที่ไม่ต้องพึ่งพา SWIFT หรือระบบธนาคารตะวันตกอีกต่อไป รายงานโดยรอยเตอร์ส 11 ตุลาคม 2025 การเคลื่อนไหวนี้ทำให้ตลาดเงินโลกเกิดแรงสั่นสะเทือน นักลงทุนหลายรายเริ่มมองว่าหยวนดิจิทัลอาจกลายเป็นคู่แข่งสำคัญของ Stablecoin โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียที่เริ่มเปิดรับสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น จีนตอบโต้เชิงเทคโนโลยี จำกัดการส่งออกวัตถุดิบสำคัญ CNBC เอเชียรายงานว่ากระทรวงพาณิชย์ของจีนประกาศจำกัดการส่งออก Rare Earth หรือแร่หายากที่จำเป็นต่อการผลิตชิปและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจภายในประเทศ ตลาดโลกตอบสนองทันที ราคาหุ้นบริษัทเทคในสหรัฐและยุโรปร่วงลงเฉลี่ย 3-5%โดยเฉพาะกลุ่มผู้ผลิตชิปเช่น NVIDIA AMD และ TSMC ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง นักวิเคราะห์จาก Morgan Stanley ประเมินว่า จีนอาจใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ เพื่อกดดันให้สหรัฐกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา BRICS Plus และพันธมิตรใหม่ของจีน จีนยังเดินหน้าเสริมพันธมิตรในกลุ่ม BRICS Plus อย่างรวดเร็ว โดยมีรายงานจาก The Economic Times ว่า จีนกำลังผลักดันให้สมาชิก BRICS Plus ใช้ระบบการชำระเงินร่วมกันผ่าน Blockchain ที่อาจเชื่อมโยงกับ Chainlink และ Linea Network ซึ่งได้รับความสนใจจาก SWIFT เช่นกัน หากสำเร็จ ระบบนี้จะเป็นช่องทางทางการเงินคู่ขนาน ที่ไม่ต้องผ่านระบบธนาคารแบบเดิมของสหรัฐ ผลสะเทือนต่อโลกคริปโต จากการตอบโต้ของจีนในครั้งนี้ ตลาดคริปโตกลับเข้าสู่โหมดปลอดภัยเชิงกลยุทธ์ Bitcoin BTC ดีดกลับขึ้นเหนือ 64,000 ดอลลาร์ XRP และ BNB ปรับตัวขึ้นกว่า 3%ภายใน 24 ชั่วโมง ขณะที่ USDT และ USDC มีปริมาณการเทรดเพิ่มกว่า 40%เนื่องจากนักลงทุนย้ายเงินเข้าสู่ Stablecoin เพื่อรอจังหวะ สยาม Blockchain วิเคราะห์ว่า การที่จีนผลักดันหยวนดิจิตอลอาจทำให้การแข่งขันระหว่าง CBDC และ Stablecoin ทวีความรุนแรงมากขึ้น และหาก SWIFT ยังคงเปิดรับการเชื่อมต่อกับระบบอย่าง Linea และ Chainlink โลกอาจกำลังเข้าสู่ยุคของสงครามการเงินดิจิทัลเต็มรูปแบบ
หลังจากสหรัฐประกาศเตรียมขึ้นภาษีสินค้าจีน และจีนสวนกลับด้วยการจำกัดการส่งออกแร่หายาก รวมถึงการผลักดันหยวนดิจิทัลอย่างเป็นทางการ ทั่วทั้งโลกการเงินเริ่มรับรู้ได้ว่า นี่ไม่ใช่แค่สงครามการค้าอีกต่อไป แต่มันคือสงครามการเงินดิจิทัล ที่อาจเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจโลกไปตลอดกาล สัญญาณความผันผวนในตลาดโลก
รายงานจาก Bloomberg และ CNBC วันที่ 11 ตุลาคม 2025 ระบุว่า ในช่วง 48 ชั่วโมงหลังการสวนกลับของจีน ตลาดหุ้นทั่วโลกเกิดแรงเทขายอย่างรุนแรง โดยเฉพาะฝั่งสหรัฐ ดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงกว่า 450 จุด NASDAQ ปรับตัวลง 2.8%จากแรงขายหุ้นเทคโนโลยี ดอลลาร์สหรัฐหรือ USD Index พุ่งขึ้นเหนือระดับ 107 จุด ซึ่งถือเป็นสัญญาณชัดว่านักลงทุนกลับไปถือเงินสดและทองคำ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ตลาดคริปโตกลับสวนทาง หลายเหรียญสำคัญเริ่มดีดตัวขึ้นจากแรงซื้อของกลุ่มนักลงทุนเอเชีย โดยเฉพาะในช่วงตลาดเปิดฮ่องกงและสิงคโปร์ Bitcoin เพิ่มขึ้นกว่า 4.2%ภายในวันเดียว ขณะที่อีเธเรียมและ BNB ก็ขยับตามอย่างแข็งแกร่ง สะท้อนว่าตลาดเริ่มมองคริปโตในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงใหม่ ทองคำและคริปโตกลับมาเป็นที่หลบภัย นักวิเคราะห์จาก JP Morgan Digital Strategy ให้ความเห็นว่า การตอบโต้ทางเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐและจีนทำให้สินทรัพย์แบบดั้งเดิม อย่างหุ้นและพันธบัตรถูกเทขาย ขณะที่สินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำและคริปโต กลับได้รับแรงซื้อเพิ่มขึ้น ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับแรงหนุนในทุกวิกฤตเสมอ แต่ในรอบนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ Bitcoin รายงานจาก JP Morgan 11 ตุลาคม 2025 ข้อมูลจากตลาด Spot Gold ล่าสุดแสดงให้เห็นว่า ราคาทองคำทะยานขึ้นแตะระดับ 4,028 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก่อนจะปรับฐานลงมาเล็กน้อยหลังความตึงเครียดเริ่มชะลอ ในเวลาเดียวกัน มูลค่าตลาดรวมของคริปโตทั้งหมด หรือ Total Crypto Market Cap ขยับขึ้นเหนือ 4.2 ล้านล้านดอลลาร์อีกครั้ง ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบกว่า 2 เดือน การเคลื่อนไหวของปลาวาฬในตลาด Glassnode รายงานว่า กระเป๋า Bitcoin ที่ถือครองมากกว่า 1,000 BTC มีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นกว่า 12%ภายในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะในตลาดเอเชียที่เริ่มมีกลุ่มทุนใหญ่ทยอยสะสม นอกจากนี้ยังมีการยืนยันจาก Whale Alert ว่ามีการเคลื่อนย้าย USDT กว่า 1,200 ล้านดอลลาร์ จาก Binance ไปยังกระเป๋าเย็น ซึ่งอาจสะท้อนว่านักลงทุนกำลังถือเงินรอซื้อในจังหวะใหม่ XRP BNB และ Linea กลายเป็นเหรียญดาวเด่น หลังจีนประกาศขยายความร่วมมือทางเทคโนโลยีกับ SWIFT และ Linea Network เหรียญในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานทางการเงิน เริ่มได้รับความสนใจจากสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่ BNB พุ่งทำ all time high ใหม่เหนือ 1,100 ดอลลาร์ XRP เพิ่มขึ้นกว่า 8%หลังมีข่าวลือว่าอาจถูกใช้ในโครงข่ายการชำระเงินระหว่างประเทศ Linea พุ่งขึ้นกว่า 22%หลัง SWIFT ออกแถลงการยืนยันความร่วมมือ สิ่งเหล่านี้ทำให้ตลาดเริ่มมองเอาคอยชั้นโครงสร้างพื้นฐาน เป็นสินทรัพย์ที่อาจได้รับผลกระทบเชิงบวกจากสงครามเศรษฐกิจโลก ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์จาก CoinDesk Research ให้มุมมองว่า ทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งระดับโลก คริปโตจะกลับมาได้รับความสนใจ เพราะโลกเริ่มเข้าใจว่าเงินดิจิทัลไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเมืองของประเทศใดประเทศหนึ่ง และเมื่อระบบการเงินโลกเริ่มแยกขั้ว เหรียญอย่าง Bitcoin หรือ Stablecoin จะกลายเป็นสะพานกลางในการเคลื่อนย้ายมูลค่า CoinDesk 11 ตุลาคม 2025 สรุปภาพรวม ตอนนี้โลกไม่ได้อยู่ในภาวะสงครามการค้าเหมือนในปี 2018 อีกต่อไป แต่เรากำลังก้าวเข้าสู่สงครามเศรษฐกิจดิจิทัล ที่ทุกประเทศแข่งขันกัน เพื่อแย่งชิงความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี การชำระเงิน และระบบการเงินแห่งอนาคต จีนเลือกใช้เทคโนโลยีและการเงินดิจิทัลเป็นเครื่องมือหลัก ส่วนสหรัฐใช้มาตรการทางภาษีและกฎระเบียบเป็นอาวุธตอบโต้ ขณะที่ตลาดคริปโตกลับกลายเป็นสมรภูมิกลางที่นักลงทุนทั่วโลกต่างหันมาจับตาอย่างใกล้ชิด
หลังจากการสวนกลับกันระหว่างสหรัฐและจีน ตลาดโลกได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนยุคของเงิน จากระบบดอลลาร์เป็นศูนย์กลาง ไปสู่โลกที่สินทรัพย์ดิจิทัล และเทคโนโลยี Blockchain เริ่มมีบทบาทแทน นักวิเคราะห์จากหลายสำนัก รวมถึง Reuters Bloomberg และสยาม Blockchain 12 ตุลาคม 2025 ต่างรายงานตรงกันว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ คือการเริ่มต้นของระบบการเงินคู่ขนาน ซึ่งแบ่งเป็นฝั่งสหรัฐที่ยึดครองด้วยดอลลาร์ดิจิทัล หรือดิจิทัล USD และฝั่งเอเชียที่ขับเคลื่อนโดยหยวนดิจิทัล หรือ eCNY ขณะที่โลกคริปโตกลายเป็นพื้นที่กลางที่ไม่ขึ้นกับอำนาจของรัฐใด การแยกขั้วของระบบการเงินโลก ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ความร่วมมือระหว่างจีน รัสเซีย และกลุ่มประเทศบริกส์เริ่มชัดเจนขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ และพัฒนาระบบการชำระเงินทางเลือก ผ่านเทคโนโลยี Blockchain รายงานจาก BRICS Finance Forum 2025 เซี่ยงไฮ้ระบุว่า กลุ่มประเทศ BRICS กำลังพัฒนา Digital Payment Network โดยอิงโครงสร้างเทคโนโลยีของ Chainlink และ Linea เพื่อสร้างโครงข่ายชำระเงินข้ามพรมแดนแบบไร้ตัวกลาง ในทางกลับกัน ฝั่งสหรัฐกำลังเร่งผลักดันโครงการ Digital Dollar Project และเพิ่มแรงกดดันต่อ Stablecoin ที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายสหรัฐ เช่น USDT และ USDC โดยล่าสุด SEC สหรัฐกำลังเตรียมข้อบังคับใหม่สำหรับ Stablecoin ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการเคลื่อนย้ายทุนในตลาดคริปโต
ผลกระทบต่อคริปโตและตลาดทุนโลก ข้อมูลจาก CoinMarketCap อัปเดต 12 ตุลาคม 2025 ชี้ว่า หลังความตึงเครียดทางเศรษฐกิจเริ่มปะทุขึ้น มูลค่ารวมตลาดคริปโตเพิ่มขึ้นกว่า 4.35 ล้านล้านดอลลาร์ภายใน 5 วัน โดยเฉพาะในเอเชียที่มีแรงซื้อจากกลุ่มทุนสิงคโปร์ ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ Bitcoin พุ่งทะลุระดับ 78,000 ดอลลาร์ ขณะที่ Ethereum หรือ ETH กลับมามีแรงซื้อจากกลุ่ม DeFi และสถาบันการเงิน ซึ่งมองว่าความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก คือโอกาสในการกระจายความเสี่ยง ในเวลาเดียวกัน เหรียญที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน เช่น BNB IRD Chainlink และ Linea กลายเป็นกลุ่มที่มีการเก็งกำไรสูงสุด เนื่องจากถูกมองว่าอาจมีบทบาทสำคัญในระบบการเงินข้ามพรมแดนยุคใหม่ การผลักดันความมั่นคงดิจิทัลของแต่ละประเทศ รัฐบาลหลายประเทศเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของตนเอง ตัวอย่างเช่น สิงคโปร์ออกกฎหมาย Digital Asset Payment Act 2025 เพื่อรองรับธุรกรรมคริปโตอย่างเป็นทางการ ญี่ปุ่นประกาศสนับสนุนโครงการดิจิทัลเยน และออกใบอนุญาตให้กับผู้บริหาร DeFi รายใหญ่ เกาหลีใต้เริ่มทดลองใช้ระบบภาษีคริปโตอัจฉริยะ ที่สามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวบน Blockchain ได้ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า โลกไม่ได้กำลังต่อต้านคริปโต แต่กำลังปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับมัน มุมมองของนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์จาก ARK Invest และ Messari Research ระบุว่า สงครามเศรษฐกิจดิจิทัลนี้จะกลายเป็นตัวเร่งสำคัญ ที่ทำให้คริปโตและ Blockchain ถูกรวมเข้ากับระบบการเงินโลกเร็วขึ้นกว่าที่คาด ในอดีต Bitcoin ถูกมองว่าเป็นเพียงสินทรัพย์เก็งกำไร แต่หลังปี 2025 เป็นต้นไป มันจะกลายเป็นสินทรัพย์สำรองของโลกดิจิทัล แคทเธอรีน วูด CEO ARK Invest แนวโน้มในอนาคต Q4 2025 ถึง 2026 Bitcoin อาจแตะ 100,000 ดอลลาร์ หากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกยังตึงเครียด Altcoins ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน เช่น Linea Chainlink BNB จะยังมีแรงซื้อ Stablecoin ภายใต้กฎหมายจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากขึ้น CBDC หรือสกุลเงินดิจิทัลของรัฐบาล จะขยายการใช้งานจริงในกว่า 40 ประเทศ ตลาดทองคำและคริปโตจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันในภาวะความไม่แน่นอน ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของโลกการเงินยุคใหม่ ที่ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างเศรษฐกิจดิจิทัล และเศรษฐกิจจริง ทุกการเคลื่อนไหวของสหรัฐและจีนในวันนี้ ไม่เพียงส่งผลต่อดอลลาร์หรือหยวนเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อทิศทางของสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมด ในขณะที่สงครามภาษีอาจจบลงบนโต๊ะเจรจา สงคราม Blockchain เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ของสงครามเศรษฐกิจดิจิทัล ระหว่างสองมหาอำนาจ สหรัฐและจีน สงครามที่ไม่ได้ต่อสู้ด้วยอาวุธหรือทหาร แต่ด้วยข้อมูล เทคโนโลยี และระบบการเงิน เราได้เห็นแล้วว่าการขึ้นภาษีของทรัมป์ไม่ใช่แค่การปกป้องเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่เป็นหมากสำคัญที่จะผลักให้สหรัฐกลับมามีอำนาจในสมรภูมิดิจิทัลอีกครั้ง ขณะเดียวกัน จีนเองก็ไม่ยอมถอย ด้วยการผลักดันหยวนดิจิทัลหรือ eCNY และการเชื่อมเครือข่ายการเงินกับประเทศพันธมิตรในเอเชีย ท่ามกลางการปะทะของสองขั้วนี้ โลกคริปโตกลับเป็นผู้ชนะที่แท้จริง เพราะมันคือพื้นที่กลางที่ไร้พรมแดน ไม่มีรัฐบาลไหนควบคุมได้เต็มรูปแบบ และเปิดโอกาสให้ผู้คนจากทั่วโลกเข้าถึงระบบการเงินอย่างเท่าเทียม ในอีกด้านหนึ่ง นักลงทุนต้องไม่ลืมว่า เมื่อทุกอย่างเคลื่อนไปเร็ว ความเสี่ยงก็สูงขึ้นตาม ทั้งราคาคริปโตที่เหวี่ยงแรง และนโยบายที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ดังนั้น การติดตามข่าวสารและทำความเข้าใจภาพรวมระดับโลก จึงเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าการคาดเดาราคาในระยะสั้น โลกการเงินกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่เทคโนโลยี และความไว้วางใจแบบกระจายศูนย์ จะกลายเป็นเครื่องมือหลักของเศรษฐกิจในอนาคต นี่คือรายการเสียงจากโลกคริปโต กับผม Tony ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบตอน หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto to the Moon และติดตามตอนต่อไปที่เราจะพาคุณเจาะลึกทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวของโลกสินทรัพย์ดิจิทัล ขอให้ทุกท่านใช้สติและปัญญาในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ